ยังมีอีกเหรอครับ คู่ที่จูจีกันก่อนนอนแบบเนี้ย
นี่ไง เย็นชาแบบเนี้ยมันจะไปดีต่อความสัมพันธ์ได้ยังไง เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู
ดึกยังไม่นอนอีก
นอนไม่หลับค่ะ ที่รักนอนเถอะเดี๋ยวเขาห่มผ้าให้นะ
นอนไม่หลับแบบเนี้ยเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนดีกว่า
จริงเหรอ งั้นเรามาหาอะไรเมากันมา นี่ไง พอไม่เย็นชาต่อกันอะไรมันก็ดีขึ้น ลองดูใหม่ไหมคะ
นอนไม่หลับนะคะ
จากผลวิจัยพบว่าการกอด หอมแก้ม จับมือ แสดงความรัก ติดต่อกัน สิบห้า วัน ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์